สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะผู้จัดการหนึ่งกำลังขับรถตะลุยฝนนะครับ สัญญากันแล้วว่าฝนตกนะครับ เราก็จะรายงานข่าวให้ทุกคนทราบ ตอนนี้นะครับขับรถอยู่เส้นทางนะครับ สระบุรีเข้าสู่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านนวนคร ฝนตกนะฮะ ถ้าให้ระดับหนึ่งถึงระดับสิบ ตอนนี้ฝนตกอยู่ที่ระดับแปด นะครับ ถ้าตกแบบนี้ติดต่อกันประมาณสัก นะครับ สี่ถึงสิบวันนี่แหละครับ น้ำท่วมครับ กรุงเทพมีน้ำขังบางพื้นที่แน่นอนครับ ส่วนน้ำเขื่อนชลประทานตามที่รายงานไว้ไม่น่ากลัว แต่ปริมาณน้ำฝนถ้าตกแบบนี้ต่อเนื่อง น้ำท่วมแน่นอนครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้ในกรุงเทพนะครับ ถ้าฝนตกประมาณติดต่อกันสามวันให้ทุกคนนะครับ ระวังนะครับ ระวังไว้นะครับ อ่า เตรียมขนของไว้ที่สูงนะครับ ตอนนี้ ตก แน่นมากนะครับ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ โอ้กลับสลับกล้องไม่ได้บันทึกคลิปวิดีโอ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะตกแรงครับ ตกแรงมากครับ อ่า เป็นไงบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่านะฮะ ช่วงนี้ก็ติดตามนะครับ ปริมาณน้ำฝนนะครับ ขับรถช้ามากนะ ตอนนี้ได้แค่ สี่สิบ นะครับ กิโลเมตร นะครับ ต่อหนึ่งชั่วโมง เพราะว่ามองทางไม่เห็นนะครับ วันบันทึกคลิปนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตามที่ผู้จัดการหนึ่งเคย นะครับ ติดตามข่าวจากกรมอุตุว่าฝนน่าจะตกวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด นะครับ ให้ลุ้นกันว่าจะตกวันไหน แต่ถ้าตกนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า สัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ บางพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มหรือว่าท่อระบายน้ำไม่ทันอาจจะท่วมขังนะครับ แต่ก็เป็นเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ อ่า นะครับ วันนี้นะครับ ตกแรงนะครับ แต่ถ้าตกแบบนี้นะครับ ห้าถึงสิบ วัน สี่ถึงสิบ วันเนี่ย ยังไงก็ท่วมครับ นะครับ ฝากถึงพี่น้องนะครับ ช่องของผู้จัดการหนึ่งด้วย อัปเดตข้อมูลนะครับ อย่าง อย่างเร็วท่านทั่วทีนะครับ นะครับ ตอนนี้กำลังขับรถนะครับ ไปดูน้ำฝนแต่ละพื้นที่ในกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ เส้นทางนวนครนะครับ สระบุรีนวนครเข้ากรุงเทพเข้ารังสิตเนี่ย ตกระดับแปด นะครับ ระดับแปด ปริมาณน้ำฝนค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่า ใครอยากติดตามนะครับ พื้นที่ฝนตกนะครับ พื้นที่น้ำท่วมนะครับ กดถูกใจกดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อ ในการสำรวจของผู้จัดการหนึ่งนะครับ อาจจะมีความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ติดตามกันไว้นะครับ ท่านผู้ชมครับ โอเค นั้นเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับ มี ข้อมูลอัปเดตยังไงขณะที่น้ำท่วมขังพื้นที่ไหนนะครับ จะไลฟ์สดทันทีนะครับ เพราะว่ารถผู้จัดการหนึ่งเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับ และก็จะบอกเส้นทางว่าเส้นทางไหนในกรุงเทพ นะครับ ที่ผู้จัดการหนึ่งขับผ่านไป ไม่สามารถสัญจรได้นะครับ ก็จะแจ้งผ่านช่องทางนี้นะครับ โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ